Oh my god Oh my god Oh my god สวยมาก
โอ้โห ถึงแล้วนะครับที่พักของเรา
แต่ว่าต้องเบาๆนะ โอ้โห กลัวจังหูจะถอดเมื่อกี้คือแบบ ถึงแล้วค่ะ
ทะลุไปก็คือผมจบสิ้นแล้วครับ
โอ้โห นี่วันนี้วอล์กเป็นแบบคาเฟ่บอยมากๆก็คือขนมจีบ
เป็นไง
ก็คือระยะทาง3 กิโลไปกลับนะคะ เห็นพี่เขาบอกประมาณ 25 นาที มาเล่นกัน มาเล่นกัน มันมีวิวนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมองไปปุ๊บก็จะเห็นนี่เลย
สวัสดีครับ
ภูเขารูปหัวใจ
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ammriss นะครับผมตอนนี้นะฮะเป็นเวลา 4 นาฬิกานะครับของวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับวันนี้เดี๋ยวผมแก้มเนี่ยก็จะไปสุราษฎร์ธานีกันนะครับเราไปทริป3วัน2คืนกันนะครับผมวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ทุกคนเป็นเวลา ตีสี่ครึ่ง 40แล้วนะครับผม เราจะออกไปรับแอมกันนะครับก็เดี๋ยวก็จะไป ที่สนามบินกันแหละ ไป อันนี้ก็มาถึงคอนโดแอมนะครับแอบมองนิดนึงว่าเมื่อคืนเพิ่งทำปั่นงานเสร็จตอน ตีสามครึ่งนะฮะ ตีสี่คือตื่นมาแล้วก็ รีบซิ่งออกมาเลยเพิ่งนอนแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองก็ ลุยครับ โดบซะหน่อยครับ ตอนแรกก็จะซื้อร้านกาแฟนะฮะแต่ไม่มีร้านไหนเปิดเลยก็จบที่เอาคาเฟ่ครับคนเราไม่ได้กินกาแฟเพื่อให้ตื่นนะครับแต่เราตื่นมาเพื่อกินกาแฟนั่นเอง เหมือนยังไม่ตื่นเลยพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
ถึงแล้วนะคะ สนามบินสุวรรณภูมิ
ขอบคุณครับ
ค่ะณเวลา เกือบ6 โมงได้มั้งเนี่ย
ตีห้าสี่สิบ ครับผม
ตีห้าสี่ โอ้ สุดยอดนะคะ ก็นี่เป็นสัมภาระเรานะคะ นี่วันนี้วอล์กเป็นแบบคาเฟ่บอยมากๆ คนนี้นะคะ นอนครึ่งชั่วโมงถ้วน ไปเที่ยวต้องขนาดนี้ไหม <laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เปิดทริปนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เพิ่งลงจากเครื่องบินสดๆร้อนๆนะคะ ซึ่งมีเรื่องจะมาเมาส์ค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มีความชุลมุนเล็กน้อยนะคะทำให้เราและบอบองนะคะ กลายเป็นผู้โดยสารคนสุดท้ายที่ได้เข้าเกตค่ะ ตอนต้นคลิปเนี่ยอาจจะสังเกตกันว่าเรามีการลากกระเป๋าเนาะ กระเป๋าใบใหญ่เลยแต่ตอนนี้นะคะ
ครับ
สัมภาระเรานะคะ จากกระเป๋าใบใหญ่กลายเป็นถุงสีส้มค่ะทุกคน คือเหตุเกิดจากการที่ว่าเราอะเช็คอินออนไลน์ใช่ไหมที่สนามบินคือหลายคนจะไม่รู้ว่าเฮ้ยเขาสามารถเช็คอินออนไลน์จากที่บ้านได้แล้วนะอะไรเงี้ยมาถึงก็ผ่านเคาน์เตอร์โต๊ะข้างหน้าไปเลยอะไรอย่างงี้เราไม่ได้โหลดกระเป๋าเพราะกระเป๋าที่เราพกมาคือตอนแรกเรากะว่าเอาขึ้นเครื่องเลยอย่างเงี้ยที่เจ้าหน้าที่ตรงหน้า gate เขาก็บอกว่าเฮ้ยกระเป๋าใหญ่เกินอันเนี้ยต้องโหลดเราก็เอาช็อกไปแล้วหนึ่งจริงๆของข้างในมันน้อยมากแต่กระเป๋าใบใหญ่ไงเราก็ถามว่าแล้วโหลดนี่คือแบบราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยไปเพิ่ม 1,200 เพิ่ม 1,200 ตอนนั้นก็คือแบบ1,200เลยเหรอซึ่ง1,200ก็คือได้ตั๋ว2คนแล้วนะรวมกับว่าถ้าเราเอากระเป๋าใบนี้ไปด้วยเนี่ยก็จะประมาณ 2,400 สรุปนะคะวิธีการก็คือเราก็เอาเสื้อผ้าของเรานะคะในกระเป๋าใบนั้นเนี่ยแบ่งไปให้กระเป๋าบ็อกด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะก็ใส่ถุงสีส้มที่เราพกมานั่นเองค่ะทุกคนแบบเศร้ามากแต่ต้นทริปจ้าก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็กระเป๋าเนี่ยเราก็เลยไปฝากไว้ที่ Lost and Found แทนนะคะซึ่งก็มีความชุลมุนมากๆเลยตั้งแต่ต้นทริปนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปเที่ยวกันอันนี้เป็นทริป3วัน2คืนเนาะ จะพาไปเขื่อนเชี่ยวหลานด้วยนะคะเดี๋ยวไปเที่ยวอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นร้านเสรีแต้เตี๊ยมนะคะ เป็นแบบว่าพวกติ่มซำนะคะ แล้วก็มีอาหารอื่นๆด้วย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน บักกุเตเอ๊ะไม่ใช่
เสรีแต้เตี๊ยมก็ร้านนี้นะคะเสรีแต้เตี๊ยมเนี่ยบอกเลยว่าเป็นร้านที่แบบฮิตสุดฮิตเลยแบบใครมาที่นี่ก็คือต้องมากินร้านนี้เนาะเป็นร้านแบบพวกติ่มซำนะคะเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตไว้นะคะก็คือน่ากินมากอันนี้เป็นซาลาเปาทอดนะคะเป็นไส้หมูแดงเนาะ
อืม
อร่อยมาก ขนมจีบ
เป็นไง
อืม เราก็กำลังจะพายเรือนะคะ ในธารน้ำใสนั่นเอง เดี๋ยวเราไปพายก่อนตอนนี้ <laughs> อยู่ในสถานการณ์ลำบาก นี่นะคะทุกคนนี่ก็เป็นภาพจากบนเรือนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงมีวอล์กอยู่ข้างหลังนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยน่าจะเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายแล้วอะก็เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นกลับกันนะคะ อันนี้มันระยะทางเท่าไหร่บอกว่าจำได้ปะ
3 กิโลครับ
ก็คือระยะทาง3 กิโลไปกลับนะคะ เห็นที่เขาบอกประมาณ 25 นาที ใครที่พายเรือไม่เป็นเนี่ยเขาบอกว่าสามารถจ้างได้ด้วยนะคะ แบบจะมีคนพายให้ด้วยนะ แต่ก็จะเสียเงินเพิ่ม ถ้าค่าเข้าชมนะคะ บวกกับค่าพายเรือเนี่ยก็คือตกคนละ 70 บาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติไม่พายเรือเนี่ยจะอยู่คนละที่ประมาณ 30 เนาะ
ใช่
ใช่ ไปพายเรือกันครับ สวัสดีค่ะทุกคน นี่คือสภาพหน้า หลังจากพายเรือมานะคะ คือถ้าสังเกตเนี่ย ดูเหงื่อ เหงื่อก็คือเต็มหน้าเลยจ้า ชอบไหม
ก็ ชอบที่ได้พายกับหนู ชอบที่ได้พายกับหนู
เฮ้ยพายเรือก็สนุกดีนะคะ เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูถ่ายรูปนะ ตรงที่เดิมที่เรามา แต่คนเยอะมาก ต้องแอบไปดูก่อนว่าเป็นไง อ๋อรถเราเปิดประทุนนะคะ ประทุนข้าง ตอนนี้นะคะ เราก็ออกมาจากป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดโอ้โห ก็คือออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ Bridge Hill Cafe นะคะ ซึ่งจะเป็นคาเฟ่ที่แบบมีวิวที่สวยงามนะ มีภูเขาข้างหลังด้วยนะคะ ดูจากหน้าคือไม่ล้านะคะ ไม่มีใครเหนื่อยเนาะตรงนี้ เดี๋ยวรอไปคาเฟ่กันนะคะ แล้วก็ ที่หลังจากคาเฟ่เนี่ย เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะว่าจะไปทันหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เราก็ลงจากรถแล้วนะ ก็คือคาเฟ่ก็มีวิวที่สวยนะนี่ เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนเข้าไปดูกันนะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะครับ นอกจากคาเฟ่จะมีวิวที่สวยแล้ว ก็จะมีแฟนผมที่สวยเข้ามาอีกคนหนึ่งด้วยนะ คิมิโนโตะ
คิมิโนโตะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
บอกเขาจิ้มตาเหรอ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ ชื่อว่า bridge hill cafe แล้วนะครับ แล้วก็สั่งเค้กส้มแล้ว แอมเคยอยากกินตอนไปนครปฐม
เอ้ยจำได้ด้วยเหรอ
สุดท้ายก็ได้
ใช่ใช่ใช่
จำได้เสมอนะครับ
ครับก็เลยสั่งเค้กส้มมาแทนนะคะ แล้วก็มีโกโก้นะคะ แล้วก็มีสตรอเบอรี่โซดา อร่อยดีค่ะเดี๋ยวชิม เค้กส้มดีกว่า
ขอโทษนะ
และนี่คือคาเฟ่ขณะที่เรารอที่จะถ่ายรูปข้างนอกนะคะทุกคน ฝนก็คือไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยจ้า ดูจ้า ตกหนักมากแม่ และนี่นะคะก็คือ ทางไปที่พักค่ะทุกคน โหมีความแบบว่า อยู่ใน เขาจริงๆอ่ะเขาบอกว่าเป็นห้องกระจกเนาะเป็นแบบห้องพัดลมนะคะไม่มีแอร์แต่ว่าอากาศเนี่ยเย็นแล้วก็มีหมอกด้วยนะคะช่วงนี้นี่น่าจะแบบ เย็นๆชื้นๆเลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สวยมาก
โอ้ถึงแล้วนะครับที่พักของเรา
แต่ว่าต้อง ลองนะโอ้โหกลัวจังโหจะถอดเมื่อกี้คือแบบ ถึงแล้วค่ะ
สรุปไปก็คือผมจบสิ้นแล้วครับ
โอ้โห ความพีคคืออะไรคะทุกคน ความพีคคือพี่เขาบอกว่านะจุดนี้นะคะ ยังไม่ถึงที่พัก อุ้ยค่อยๆค่อยๆตรงนี้ที่เรามาจอดกัน ต้องลงไปอีกค่ะทุกคนที่พักต้องลงไปอีกค่ะอ่ะลุ้นแล้วนะคาดหวังแล้วหนึ่ง ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ก็คือโอ้โห หมอกลงพอดีเลยนะคะห้องพักของเรา คือเรามาแบบทันเวลาพอดีเลยหมอกกำลังลงแล้วคือมันสวยมากอะมันสวยกว่าในวิดีโอเยอะเลยนะคะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นห้องพักห้องกระจกของเรานะคะนี่ก็จะเป็นห้องทรงประมาณนี้นะคะซึ่งเขาจะทำเหมือนแบบเป็นเต็นท์เนาะซึ่งห้องก็ประมาณนี้แล้วก็ห้องน้ำก็จะมีแยกแบบติดกันอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะชื่อภ.สำเภาแคมป์ปิ้งนะคะประมาณนี้ก็เดินทางเนี่ยเข้ามาค่อนข้างลึกเลยนะแต่บอกเลยว่ามันคุ้มค่ามากกับวิวนะคะแล้วก็ห้องเราราคาประมาณ 1,200 บาทต่อคืนเท่านั้นเองนะคะคุ้มค่าดูวิวดิทุกคนแล้วก็ตรงนี้สามารถนั่งได้นะคะก็ถ่ายรูปอะไรได้เลยเนาะประทับใจมาก เราจะไปขนของมาที่ห้องกันก่อนก็ต้องเดินขึ้นนิดนึงเนาะจัดแต่งได้แบบสวยงามเหมาะกับการมาแคมปิ้งมากอะทุกคนเนี่ยดูดิสวยมากอะ คือไม่สามารถพูดคำอื่นได้นอกจากสวยมากเอาจริงธรรมชาติสุดๆแล้วก็ถ้าใครที่ชอบเป็นสายกางเต็นท์คือเขามีเต็นท์ให้นะเป็นแบบเต็นท์จริงๆอะอันนั้นก็คือราคาถูกลงนี่ภ.สำเภาแคมป์ปิ้งนะคะสวยมากๆเลยทีเดียวคุ้มค่ากับการมา ตอนนี้เราก็อยู่บ เรือที่จะไปที่พักกัน
ใช่ครับ เมื่อกี้เพิ่งไป เขาสามเกลอมา
เออ
กุ้ยหลินเมืองไทย
นี่ก็คืออาหารนะคะทุกคนก็เรามาพักที่แพนะคะชื่อแพสไมเล่เขาก็จะมีอาหารอะไรไว้พร้อมแบบเป็นราคาเดียวเหมือนเป็นแพ็กเกจไปเลยนะคะเดี๋ยวมากินกันค่อนข้างเหนื่อยเลยนั่งเรือมาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็นานอยู่นะแต่ว่าที่พักก็สวยมากๆทุกคน <laughs> กินข้าวกัน
เย่ อากาศเย็นเว่อร์
เดี๋ยวมาเล่นกัน มาเล่นกัน
อืม
มาเล่นกัน <laughs> มาเล่นกัน เป็นไงบ้าง
ร้อนครับตอนนี้
ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่นเรือกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็คือตอนนี้เราลงมาที่เรือแล้วนะคะ แต่ก็คือยังไม่พายไปไหนสักทีนะ <laughs> ถ่ายรูปอยู่ อากาศเนี่ยก็คือร้อนแหละ แต่ว่าก็มีลมบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพายเรือเล่นกัน
เอาหายไปไหนแล้ว อ๋ออยู่
มันดีแต่ก่อนไม่มีให้เจอนะพี่แถวนี้ มันจะไปเจออยู่ฝั่งนู้นฝั่งที่ว่ามีขอบขาวๆ มันเป็นที่ราบ
เดี๋ยวเรามากินอาหารเย็นกันนะคะ ดูความอลังการ
นี่ครับ ต้องบอกว่าทั้งหมดนี้คือทางโรงแรมจัดมาให้เราเองเลยนะครับ นี่คือแค่2คนเท่านั้น เพราะว่ามีจองไว้ นี่นะครับคุณประกรณ์
ถ่ายปลาไหม
คุณประกรณ์เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะ เดี๋ยวถ่ายปลาให้ มื้อเช้าของวันที่3นะคะ ก็คือเป็นอาหารแบบพวกข้าวผัดอะไรเงี้ยนะคะ ตักเอง ทำไรอะ
จัดผมนะครับ
ผมยุ่งนิดนึงนะคะ เพิ่งตื่นนอน อันนี้นะคะก็จะเป็นวิวยามเช้านะคะ โห สวยมาก หมอกเมือก ก็เดี๋ยวเรากินข้าวนะคะ ตอนนี้8โมงจะครึ่งแล้ว เดี๋ยว9โมงก็จะออกเดินทางกลับแล้วครับ หมายถึงกลับในเมืองเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> แล้วเดี๋ยวนี้เราไปเที่ยวอะไร เดี๋ยวค่อยรอดูกันอีกทีนะครับ นี่นะ ชมธรรมชาติ
ทำไมถึงเรียกว่าภูเขารูปหัวใจครับ
มันมีวิวนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมองไปปุ๊บก็จะเห็นนี่เลย
เหมือนไหมครับ
ภูเขารูปหัวใจ
เหมือนไหมครับ
ตอนนี้เรามาที่
ตลาดน้ำนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็มีบริการล่องเรือ
ค่ะ
เรือเรามี5คน
ก็คนละ20
ก็มี
บาท
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่ตรงตลาดน้ำกันเนาะ
ครับ ทาดา
นี่นะคะเราก็เข้ามาในตลาดน้ำประชารัฐบางใบไม้
เราอยู่ที่ไหนกัน
<laughs> อาจจะเรียงลำดับผิดแต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแวะพักทานอาหาร ตรงนี้กันนะคะ ก็บรรยากาศดีเหมือนกัน เราก็ได้หมูพวงมานะคะ แล้วก็ทอดมันปลาหมึก แล้วก็ขนมถ้วย กินข้าวกัน
อ๋อบรรยากาศ
ทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วของวันที่ 3 ของทริปนั่นเอง ต้องเล่าก่อนว่าเมื่อกี้เนี่ยช่วงบ่ายนะ หลังจากที่เราไปตลาดน้ำกันมาใช่ไหม เราก็ไปที่ On the Rock Cafe นะคะ เดี๋ยวไว้จะแปะรูปไว้เป็นรูปที่เราถ่ายกันแบบนัวๆด้วยหน้าที่แบบเริ่มเหนื่อยไม่ไหวแล้ว เราก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอมานะคะ ลองซูมดูหน้าคนขับนะคะ ทุกคนจะเห็นความแบบว่าเริ่มเหนื่อยล้า
หลายคนก็บอกว่าเหนื่อยล้าตั้งแต่ต้นคลิปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> อันนั้นง่วง <laughs> หน้าง่วงตลอดเวลา ตอนนี้เราจะไปไหนนะบอก
เรากำลังจะไปตลาดนั่นเองนะครับ
ใช่ อันนี้คือเราจะไปซื้อของฝากให้พี่ๆน้องๆนะ แล้วก็ให้ครอบครัวนะคะ ก็คือจะไปตลาดศาลเจ้านั่นเอง บอกเลยว่าทริปนี้นะ 3 วัน 2 คืน มีความรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยเรามาเที่ยวสุราษฎร์แบบฟูอ่ะ
ฟู
คือรู้สึกว่าที่เที่ยวที่แบบเฮ้ยต้องไปอย่างนี้ในเมืองสุราษฎร์นะ ก็ค่อนข้างเก็บหมด ยกเว้นพวกแบบแถบนอกๆแบบสมุยกระบี่อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือไปมาแบบรู้สึกว่าขับรถวนไปวนมาจนจำทางได้แล้ว บอกไม่ได้กล่าว ฉันกล่าว แต่ฉันไม่ได้ขับรถจ้า เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปสนามบิน mission ของเราก็คือเราจะต้องไปเช็คอินนะคะ ตอนประมาณ 6 โมงเย็นเนาะ
ใช่ครับผม
ก็เดี๋ยวไปตลาดกันเลยครับเดินมาได้นิดนึง ได้ขนมมา
แล้วก็ตลาดนี้ก็ถือว่าเป็นตลาดที่คึกคืนมากเลยนะครับมีร้านเยอะแยะเลย
คนเยอะอยู่ ร้านเยอะ ไปเดี๋ยวเราหนีฝนกัน ตาดา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่ท่าอากาศยานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เรียกว่าสุราษฎร์ธานี Airport สุราษฎร์ธานี Airport
<laughs> ใช่ค่ะ ก็คืออยู่สนามบินแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอตรงเกตเปิดเนาะ ก็จะขึ้นเครื่องบินแล้ว แล้วก็จะกลับไปกรุงเทพกันนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
ส่วนงบเผื่อใครสงสัยนะ ก็นอนที่พัก2คืนใช่ป่ะ อย่างที่เราบอกไปเนาะ จองรถ ซึ่งเราอะจองรถทั้งหมด3วันเลย
เช่ารถ
เช่ารถ แล้วก็จะมีค่าน้ำมัน ค่ากิน ค่าเขื่อนที่พักแพอะไรเงี้ย รวมๆก็ที่เราคิดมาก็ตกประมาณคนละ 7,000 กว่าบาท
ครับ
ประมาณนี้เนาะซึ่งอันนี้คือรวมทุกอย่างแล้วนะ
ไม่แพง
รวมค่าตั๋วเครื่องบินด้วยไปกลับทุกอย่างแล้วก็คือราคาประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็คุ้มมากๆเลย รู้สึกว่าได้เที่ยวเยอะมากนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
Living life every day, Late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be.
หน้านะ บ๊ายบาย